ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่กำลังดูเรื่องโภชนาการของเด็กๆอยู่ แล้วกำลังมองหา DHA เพื่อมาบำรุงร่างกายบำรุงสมองของเด็กๆอยู่นะคะไอก็มีมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ Auswelllife Algal Oil DHA นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็น DHA ที่มีสารสกัดจากน้ำมันสาหร่ายทะเลค่ะ มีความเข้มข้นสูงถึง 350 มิลลิกรัมนะคะ มี DHA อยู่ในเม็ดนี้ถึง 140 มิลลิกรัม และ EPA 70 มิลลิกรัมค่ะ สกัดบริสุทธิ์ด้วยนาโนเทคโนโลยี Purify จึงมีความบริสุทธิ์สูง สีใส ลดการปนเปื้อนของโลหะหนัก แม้แต่คนแพ้อาหารทะเลก็ทานได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงสมอง บำรุงสายตา เพิ่มความจำ ให้มีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ทำมากขึ้น และเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายไม่ป่วยบ่อย ไม่เป็นหวัดง่าย อีกทั้งยังช่วยให้เจริญอาหารและทานข้าวได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเม็ด softgel ของเขาเนี่ยเป็นแบบเคี้ยวได้ละลายง่ายไม่มีตกค้างในลำไส้ค่ะ วิธีทานก็ง่ายนะคะ สามารถบีบผสมนมผสมกับน้ำผลไม้ หรือจะทานทั้งแคปซูลให้เด็กๆเคี้ยวได้เลยค่ะ อร่อยกลิ่นส้มขอบอกเลยว่าไม่คาวเลย เพราะก่อนลูกกินไอชิมมาหมดแล้วค่ะ มาตรฐานการผลิตแบบ medical grade นะคะ เทียบเกรดเดียวกับการผลิตยา ผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการมี CGMP มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ และก็เลขอย.ทั้งออสเตรเลีย แล้วก็อย.ของประเทศไทยค่ะ เป็น DHA Chewable ที่แบบไม่เหมือนใครในท้องตลาดเลยนะคะ เรียกว่ามีคุณภาพไว้วางใจได้ว่าลูกเนี่ยทานเข้าไปแล้วได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็มาตรฐานในการผลิตเนี่ยสูงมากๆ ให้คุณแม่เนี่ยสามารถไว้ใจได้ค่ะ ว่ามันดีและปลอดภัย